ถือว่าได้อยู่นะคะรอบนี้รับไป10,028 บาทนะคะมองมาเลยนะ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะคะกลับพบกับเราเช่นเคยในเช้าวันนี้เราอยู่ที่ YF ดกิเลนนะคะวิธีแฮงกิเลนของค่าย PG นั่นเองนะจ๊ะ มาวันนี้นะคะเรามีทุนเกมที่ 2,000 บาทนะคะเล่น bet สัก 20 บาทก่อนกันแล้วกันนะฮะ เทอร์โบไปเลยนะคะแม่นนะ เราจะค่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้กำไรแล้วเนี่ยเราจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะฮะ scatter มาไหมแม่ ลุ้นอีกตัวหนึ่งมา ลงหน่อยลงหน่อยโอ้โหไม่เข้านะ อีกสักนิดนึง ลงสิแม่ลงสิ ไป scatter มาสี่หน้าเข้าแล้วเรียบร้อยกับ bet 20นะ ลุ้นกันเลยว่าจะได้ตัวกี่ตัวนะฮะ หมินหมุนหมินอะไรมาอีกโอ้โหหมินฟรีวะซ่านหมุนฟรีนะคะไป16ทีโอ้โห ลิ้นพันกันแล้วยังไม่ถึงเท่าไหร่เลยนะคะขออภัยด้วยแล้วกันนะจ๊ะไปกันต่อนะ เข้า scatter แล้วจะมีตัวคูณประมาณนี้นะคะก็จะไหลจวดไหลจ้าไปเรื่อยๆเลยนะ สวยพี่สวยมา ไหลจวดไหลจ้ามาให้หน่อยสิพี่โอ้โหไม่ว้าวให้เลยนะ ตัวคูณยังไม่ไหลให้เลยนะ เอามา เรียนเข้าไหลให้หน่อยพี่ อันนี้จะเป็นทริควิธีการเล่นของเรานะคะถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยเดี๋ยวจะลองตามนะคะมีลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะลิงก์ใต้คลิปไปติดตามกันได้เลยนะคะรองรับ True Money Wallet ด้วยนะคะเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นะคะ ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำด้วยนะจ๊ะบอกเลยนะ ว่าแตกจริงๆนะคะรอบนี้คือแบบฟรีมาอีกหนึ่งนะ ฟรีมาอีกหนึ่งมาแจกอีกเรื่อยๆเลยนะพี่นะ free spin ยังไม่หมดเพิ่มมาอีกหนึ่งนะคะแจกมาอีกหนึ่งเอามา พี่กิเลนไหลมาก็ต้องตัวคูณไหลสิใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะไหลจนไหลจ้าไปคูณ10แล้วนะ สวย ต่อเลยนะคะ อีก6ทีนะคะ ชิวๆเลยแม่ชิวๆเลย บวกมาอีก แจกไม่พักมาอีกหนึ่งนะคะ free spin แจกไม่พักมาอีกแล้วนะคะ ไหลจ้าไหลจ้าไปแจกมาอีกแล้วหนึ่งนะคะ โอ้โหพี่กิเลนนี่ก็แตกเยอะเหมือนกันนะ ใครจะลองตามได้นะลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครไม่มีตังค์เนี่ยไม่มีทุนนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะดูกันเพลินๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะคะดูกันแบบ เพลิดเพลินเนาะ เอาสนุกสนานนะคะ มาอีก2ทีนะคะยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เลยนะ สุดท้ายท้ายสุดกับคูณ11ยังได้อยู่เอามา หมดแล้วนะรอบนี้รับไป472บาทโอ้โหน้อยจังเลยนะ ไม่เป็นไรเราเพิ่ม bet แล้วกันนะฮะ โอ้โหเข้ามาอีกแล้ว scatter มา เพิ่ม bet ต้องได้เพิ่มอีกนะพี่นะ คูณไปคูณไปเท่าไหร่10ทีนะคะหมุนฟรี10ทีไป เมื่อกี้ได้นิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้ขอเยอะๆหน่อยนะคะ ไหนๆก็ลงให้แล้วนะคะพี่ scatter ก็แจกหน่อยแล้วกันนะพี่นะ คูณไหลไปเยอะๆนะคะตอนนี้เราเพิ่มไป30 บาทนะคะถ้าเกิดใครทุนน้อยเนี่ยอยากจะเล่นน้อยๆก็เล่นได้นะคะตั้งแต่ bet 1 บาทขึ้นไปนะคะไม่บังคับนะจ๊ะ ไปต่อลุยกันต่อนะคะอีก6ทีคูณ7ไหลจนไหลซัดไปแม่ปะ สวยงามนะสวยงามนะคะ ลุยกันต่อเลยนะยังไม่หมดนะคะ scatter รอบ2เราเนี่ยนะ ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่เลยนะแม่นะ ไม่เป็นไรนะ ไปต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกัน อีกสักหน่อยก็แล้วกันนะ คูณ15ไหลจวดปะพี่ปะ แจกไปก่อนรับเต็มๆ699 บาทโอเคสวยพี่สวยปะ ลุยต่ออีก2ทีสุดท้ายท้ายสุดหรือเปล่าเอายังไม่หมดนะฮะเพิ่มอีกหนึ่งนะจ๊ะ free spin อ่ะแจกไหลมาแม่มา ลาปากเลยของชอบเลยนะ ไหลกันต่อลุยกันต่อเลยนะฮะอีก2ทีปะ คูณ19อยู่นะฮะ สุดท้ายท้ายสุดหรือเปล่าแม่ หมดแล้วนะคะคูณ19นะคะได้ไป1,149 บาทนะฮะ ไม่ค่อยว้าวค่อยปังเท่าไหร่เพิ่ม bet ปะ เราเพิ่ม bet เป็น40 บาทนะคะเพิ่ม bet เป็น40 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเล่นของเราเฉยๆนะ สวย scatter ขออีกหนึ่งตัวมา bet 40เข้าให้หรือเปล่ามา โอ้โหเข้ามับมาให้แม่ มาดิมาอีก สวยพี่สวย รอบนี้ปังรอบนี้ปัง รับไปก่อน1,018 บาทเนี่ยฮะเรามาลุ้นตัว scatter เลยแล้วกันนะฮะ แขกเท่าไหร่แม่วันนี้มา5หน้ามา เท่าไหร่คูณไป14มา14ที่หมุนฟรีไปนะคะ free spin ของเราไปกันต่อเลยนะ คูณไหลจดไหลจ้านะคะขอหน่อย แจกมาอีกหนึ่งนะคะ โอ้โหแจกมาอีก3แม่ สวยพี่สวยไป แจกมาอีกนะคะ แจกมาอีกแต่ขอเยอะๆหน่อยได้ไหม ขอตังค์ได้ไหม ขอตังค์ได้ไหม ไหลมาหน่อย scatter เยอะก็แหม ไม่ว้าวเลยนะหรือว่าจะมีเซอร์ไพรส์ท้ายสุดหรือเปล่านะ รอก่อนแล้วกันนะคะขอให้ลาภปากหน่อยนะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะชิวๆอีก9ทีนะคะ ใครที่อยากจะให้เล่นหน้าไหนให้ดูนะคะคอมเมนต์บอกกันได้นะแชร์ทิปวิธีการเล่นของเรา หรือว่าอยากจะแชร์นะคะก็บอกกันได้เผื่อเราจะลองตามนะคะ ไหลจดไหลจ้าดไปนะคะอีก6ทีนะคะ เรายังเล่นเพลินๆอยู่นะจ๊ะ บอกไว้ก่อนว่า ของเราฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะเป็นเว็บตรงนะจ๊ะไม่ผ่านเอเย่นต์แน่นอนนะคะ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะลิงก์ใต้คลิปไปติดตามกันได้เด้อมาใจอีกหนึ่ง ลุยกันต่อยังไม่หมดนะคะยังไม่ว้าวเลยได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดแล้วนะคะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เราจะมาลงกันให้ดูทุกๆวันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ มาอีก3ที มากับความปังหรือเปล่าโอ้โห ไม่ว้าวเท่าไหร่นะ รับก้อนโตไปก่อนนะคะ2,520นะคะ2,520ไป คูณ8ไหลมาอีกทีนึงไป ทีนึงนะคะทีสุดท้ายท้ายสุดหรือเปล่ามา สุดท้ายท้ายสุดหรือเปล่าแม่ ได้กำไรอยู่นะคะตอนนี้ยังไม่ขาดทุนนะฮะ ต่ออีกสักนิดนะอีกสักนิดนึงไป สุดท้ายท้ายสุดแล้วแม่ คูณเท่าไหร่ รับ super mega ไป 6,648 บาทโอเคถือว่าได้ อยู่นะคะรอบนี้รับไป10,028 บาทนะคะมอเลยนะคะตอนนี้กำไรของเรา 14,000 แล้วนะคะแน่นอนล่ะเดี๋ยวเราจะขอตัวไปถอนก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บกำไรนะคะไปต่อลงทุนกันในคลิปหน้านะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วเจอกันนะจ๊ะ